สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ที่เป็นประโยชน์มาบอกต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักทุกคน เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงพื้นที่ปลอดภัยบนโลกออนไลน์ ซึ่งน่าสนใจมากเลย มีข้อมูลดังนี้ค่ะ พบข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการใช้เวลาอยู่พื้นที่บนโลกอินเทอร์เน็ตของเยาวชนชาวไทย เฉลี่ยในแต่ละวันกว่า 9 ชั่วโมง โดยเป็นกลุ่มเยาวชนที่อายุระหว่าง 15-24 ปี ถึงร้อยละ 91.4 อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางสื่อสารที่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้จากทั่วทุกมุมโลก หากใช้ไปในทางสร้างสรรค์ ก็จะเป็น